สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเด็ดแพรเซี่ยงไฮ้เอาไปปลูกในบ้านกันค่ะ ช่วงนี้แพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ที่เราเคยทำคลิปปลูกไว้ในกล่องโฟมนะคะ ก็ทยอยออกดอกแล้วค่ะ แล้วก็มีดอกตุมๆแบบนี้นะคะ เยอะเลยวันนี้ก็จะเด็ดเอาแบบว่าเฉพาะดอกที่ตุมๆแบบนี้แล้วก็ก้านยาวๆนะคะ จะเอาไปปลูกแบบไม่ต้องใช้ดินกันค่ะ ให้บานพรึบทีเดียวพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็มาเลือกแพรเซี่ยงไฮ้ก่อนค่ะ ก็เลือกที่มันหลายๆสีหน่อยนะ จะได้สวยๆ รู้ได้ยังไงว่าหลายสีนะคะ ก็คือก้านเขาจะสีต่างกันค่ะ ถ้าสีอ่อนเนี่ยส่วนมากก้านก็จะเป็นสีขาวๆนะคะ ถ้าสีเข้มก้านก็จะเป็นสีแดงๆเข้มๆค่ะ อันนี้เราก็จะเด็ดไปสักสิบกว่ากิ่งนะคะ เลือกกิ่งที่แบบว่าตรงๆแล้วก็ยาวๆเท่าๆกันหน่อยค่ะ หลังจากที่เราไปเลือกกิ่งแพรเซี่ยงไฮ้มาแล้วนะคะ ก็เลือกกิ่งที่แบบว่าตุมๆนะ ใกล้ๆออกดอกให้แบบว่าออกดอกพร้อมๆกันนะคะ ก็เลือกแบบนั้นมาเลยจะได้มีดอกให้เราเห็นนะคะ ทีนี้พอได้มาแบบนี้ ทีนี้เราก็จะเอาใบส่วนล่างนะคะ ออกให้หมดรูดออกมาแบบนี้ค่ะ เอาไว้เฉพาะใบส่วนบนนิดหน่อยนะคะ เนี่ยรูดมาแบบนี้ เนี่ยรูดนะคะ เพราะว่าส่วนนี้เนี่ย เพราะว่าส่วนนี้เนี่ยเราจะแช่ลงไปในน้ำนะ ถ้ามีใบมันจะทำให้เกิดการเน่าค่ะ แต่ถ้าเรารูดมาเหลือแต่ก้านแบบนี้นะคะ จะไม่เน่า แล้วก็อีกอย่างรากก็จะออกตามข้อด้วยค่ะ พอได้กิ่งมาแบบนี้เรียบร้อยก็ทำให้เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วเราใช้ อันนี้เป็นเชือกนะคะ เชือกกล้วย เอาแบบว่าธรรมชาติธรรมชาตินะคะ มามัด มัดเลยนะคะ อ่า มัดแบบนี้ ให้อยู่ มัดยังไงก็ได้ให้อยู่ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ก็ตัดนะคะ ก็ได้ทรงมาแบบนี้ค่ะ เป็นพุ่มมาเลยนะคะ แบบนี้ ทีนี้ เราไปหา นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นขวดแยมนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแก้วอะไรก็ได้ใสๆสวยๆ ท่านผู้ชมหาอะไรได้ก็เอามาใช้เลยนะคะ อันนี้เราหาได้เป็นขวดแยมค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาน้ำใส่นะคะ อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาน้ำใส่ค่ะ เอาน้ำใส่นะคะ เอากิ่งนะคะ แพรเซี่ยงไฮ้ที่เราทำไว้ใส่ลงไป เวลาใส่น้ำเนี่ยก็คือ ให้ท่วมแค่ช่วงที่เราเอาใบออกนะคะ อย่าให้เกินค่ะ ถ้าเกินขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้ ใบส่วนที่จมน้ำเนี่ยมันเน่านะคะ ก็แค่นี้เองเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ หลังจากที่ใส่น้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็มีตัวช่วยค่ะที่ทำให้แพรเซี่ยงไฮ้เราเนี่ยงามสดได้นานนะคะ ก็นี่ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญสลึงนะคะ ที่เป็นทองแดงเนี่ย หรือว่าเป็นทองเหลืองไม่แน่ใจนะคะ เหรียญสลึงแล้วกัน หรือเหรียญห้าสิบสตางค์ก็ได้ แบบนี้เอามาใส่ลงไปในน้ำนี่เลยค่ะ ในเหรียญเนี่ยเราเคยเห็นนะคะ เวลาที่เขาปักแจกันกันนะคะ เขาก็จะเอาเหรียญแบบนี้ใส่ลงไปจะทำให้ดอกไม้ที่อยู่ในแจกันเนี่ยสดอยู่ได้นานมากๆเลยค่ะ อันนี้เราก็ใส่ลงไปทดลองดูแล้วนะ สดนาน ไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ อีกอย่างรากก็ไม่เน่าด้วยค่ะ อันนี้เราก็ใส่เป็นหนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมเปลี่ยนน้ำทุก สามถึงเจ็ด วันนะคะ ถ้าอยู่ที่เปิดเพราะว่ายุงอาจจะมาวางไข่ได้ค่ะ และอันนี้ก็เป็นต้นที่ดาวทำไว้แล้วนะคะ พอเราแช่ไว้ประมาณ สองถึงสาม วันดอกที่ตุมๆก็จะทยอยออกทยอยบานแบบนี้ค่ะ ยิ่งเราเก็บมาแบบว่าดอกตุมๆเยอะๆนะคะ ก็จะออกพร้อมๆกันแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีเหี่ยวไม่มีเฉาค่ะ และอีกอย่างรากก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ และหลังจากที่ดอกออกไปหมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นเหลือแต่ก้านแบบนี้ค่ะ เราสามารถเอาไปปลูกในดินได้นะ ถ้าอยากจะปลูกลงดิน แต่ถ้าไม่อยากปลูกลงดินเราก็ปลูกแบบนี้ค่ะ โชว์ใบไปเรื่อยๆนะคะ แต่ดอกที่ออกมาใหม่เนี่ยก็จะมีขนาดเล็กลงค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรบำรุงนะคะ และส่วนดอกที่เล็กๆนะคะ ก็ทยอยบานค่ะ วันละดอกสองดอกไปเรื่อยๆนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ